เนี่ยแต่มันรู้มากมันไม่กัด ปลามันเยอะ โอ้โหถ้ามันกินทุกดอกนะบอก
อือหือขนกันไม่หวัดไม่ไหวเลยเนี่ย
ยากเลยรังแตก
ยืมครีมทางนี่นะ ยืมครีมแล้ว
ได้ครับ
เจอตัวเบ็ดแล้ว
อืม อือหือไม้ก็ไม้ก็ไม้ก็
เลี้ยวมีเลี้ยว
ไม้ก็ไม้ก็
กลับ
นี่ไงโอ้โหหลุด มีไซส์ด้วย โอ้โหพอเหยื่อตกน้ำมันซัดเลยอ่ะ
มีใช้ด้วย
ยังไม่ทันลากเลยเหยื่อตกน้ำมันซัดเลยอ่ะ อือหือ เฮ้ยถ้าเป็นเบ็ดสามทางนี้ได้หลายตัวแล้วนะ มันใส่ไม่ได้ด้วยไงโอ้โหสลายเยอะจัด
สลายปลา ตามทางไม่ไหว
ใส่ไม่ได้ด้วย
ทางต้องโล่งกว่านี้โอ้โห
อ่า
เดี๋ยวไปไหนนี่
อุ้ยโดนแล้ว โดนแล้วอุ้ยอุ้ยสู้สู้ มาแล้วมาแล้ว นี่ สายตึงๆ สายตึงๆครับกัดลิฟเลตครับ
พอได้หนุกพอได้หนุก
<laughs>
แต่แม่งต้องโดนทั้งบ้าง
ต้องโดนซะบ้าง โอ้โห ดอกนี่ <laughs> แน่นๆเลย <laughs> ตัวลอยเลยอ่ะ ดอกแน่นๆเลย ขึ้นมาไม่ โอ้ย <laughs> ไม้เดียวแม่งกัดสองตัวเลย <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วตึงๆอุ้ย
โอ้โห
โอ้โหบินเลยครับ โหดจัด
โหดจัดรัสเซีย
โหดจัดครับ <laughs> นี่ หมายนี้ต้องเล่นเวทแข็งหน่อยครับเวทอ่อนไม่ได้ครับ <laughs>
สูบต้นน้ำเขาแหลม
มาถึงเขาแหลมจะแห้วได้ไง โอ้ย ต่อไปเขาไม่ยืนตรงนู้นแล้วเนี่ยต่อไปเขาไม่ยืนนี่แหละ <laughs> เจอ
เขาคงกะจะมายืนตรงนี้แหละเรายืนอยู่
ถ้า เจอกันอีกทีเขาคงไม่ยืนฝั่งนู้นแล้วแหละคงยืนฝั่งนี้แหละ
อยู่แถวนั้นก็โดนมาก
<laughs> เอามาประยุกต์ใช้ได้ <laughs>
นี่บางกัดไม่เลย
อื้อหือหลุด เฮ้ย โอ้โห
กระโดดครับเลยโอ้โหตามมาอีกแต่ไม่เอา
เออ โหดสัตว์
แต่ไม่โดนหลุด
อืม
เอาเรียบร้อยโอ้โดน
อือหือ อืมตึงครับ อุ้ย ยกขึ้นแล้ววะนะ
ขึ้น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  คันแข็งอยู่
ตึงตึง เดี๋ยว
อย่า
ตึงตึงครับ
เออกล้องอยู่เนี่ย
ตึงตึงครับ ถ่ายรูปก่อน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ตึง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 
ตัวนี้
อุ้ยตึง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 
บ่อยป่ะ
ตึงตึง
เอ้ย
มาแล้วนี่นะสายมาตรฐานตึงตึงครับ โยมยังถ่ายนะหลายรูปแล้ว <coughs> อู้ ตึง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 
โอ้ฟองฟอดเลยว่ะ
อุ้ย
อ้าว อยู่อยู่
ใหญ่ด้วยโคตรใหญ่
โอ้โห กัดอะไรป๊อปเหรอ
ป๊อป
นี่กัดป๊อปด้วย ลากเลย
ได้พี่
โอ้โหตึงเพี้ยเลย
เฮ้ยไปยังเนี่ย
อยู่
เอามา
มาแล้วตึงเปียะนี่ครับ ตึงเปียะ <laughs> กัด popper 3D ครับตึงเปียะ ตึง มีไซส์อยู่เนี่ย
ขอให้มันกัดอะไรเงี้ย
ตามของไอ้บอยเมื่อกี้มีไซส์อยู่นะ
ลองเคาะดูบ้างดิ เผื่อไม่แน่
หาย เอาโดนตึงตึงเหยื่ออะไรแล้วน่ะ
ปูนอีกแล้ว
เหรอ เหยื่อมันสีมแจ่ม
โอ้โหเยี่ยม
สีมันไม่ได้
โอ้โหสาลาย
เอ็งดึงตึงตึงเออตรงตรงเออน่ะ
สีไม่ได้
หลุดแล้วมั้งหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว สีมันแจ่มของไอ้บอยอ่ะ
ต้องแวบ
เออ
โอ้ไม่สวย
สีมันแจ่ม ลากตรงตรงลากตรงตรง เออลากตรงตรงอย่างเออนั่นแหละลากตรงตรงเลย เออลากตรงตรงเลย <coughs> โอ้ยน้องๆของนักคิงเลยดีกว่าตัวเนี้ย
บอยตัวของน้าอยู่ไหนเนี่ย
เล็กเล็กก็ของนักคิงนิดเดียว
เล่นแทนให้ผมว่า
เอ้าไปไหนแล้ววะเนี่ย
หล่นไหมวะ
ไม่หล่นเหมือนหรอก
เดี๋ยวก็หาลองนี้ดูดิ จะโดน
ส่งเล้าจะดาวบิ๊กเลยผมอะ
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เปลี่ยนสีเอาเลยเว้ย
โอ้โห เออว่ะ
เปลี่ยนสีเอาเลยเนี่ย
สงสัยมันเริ่มรู้แล้วกัดของผมพลาดหลายทีแล้วอ่ะ
สีขาว ตัวใหญ่ป่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กัดกูไม่โดนกัดแล้วปุยโดนเฉย
อุ้ยมีไซส์มีไซส์
มีสายมีสายเฮ้ย ยก
โอ้ย มาแล้วตึงๆครับ ตึงๆครับตึงๆ
อุ้ย
เต็ม
ตองมาสักเดือนหนึ่งนะคลิปอะ
<laughs>
ตองคลิปสักเดือนหนึ่งนะ
โอ้ยตาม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 
หาตัวใหญ่ๆหน่อยป๊อป ตัวใหญ่จังป๊อป
กัดไซส์ อุ้ย สะดุ้ง โอ้โห
เอา
เอา เอา เอา
หมานจัด
เอานี่ครับ
เกินไปแล้ว
กระสูบบุฟเฟ่ครับ
มุด
อัดไซด้วย
กระสูบบุฟเฟ่ครับนี่คัดไซส์ครับ
เต็มกราม
กระสูบบุฟเฟ่อีกแล้ว
โอ้สุดจัดว่ะแม่ง
เนี่ยตกกันมาพักนึงยังไม่มีใครมาเก็บค่าคันเลยตอนเนี้ย <laughs> นี่ดูผลงานก่อนนี่ครับ
ท่วม
ท่วมครับ
พอได้ลาบ
พอได้ลาบครับพอได้ลาบครับ <laughs>
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
อุ้ย โดนอีกแล้วครับมีไซส์ครับ
สาหร่ายเลย
ตรงเลย
ใส่จะฟาว ใส่จะฟาวไหมบอยเองอะ ยังอยู่ ลอยแล้วลอยแล้ว โอ้โหสุดจัดครับ กัดป๊อปด้วย มาดูใกล้ๆดิหลักฐาน นี่ครับกับป๊อปเล็กครับ
ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ ยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังที่หวัง แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลัง แม้วันนี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ
No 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 บ่แม่นดอก